ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวตอนที่แล้วว่ามือที่ไหว้ ได้ทั้งหมด มือไม่ไหว้อดทั้งชาติ แต่ว่า มันก็มีข้อข้อแม้นิดหนึ่ง เอ่อ มีข้อแม้นิดหนึ่งสำหรับการบริหารละครับนี่ การบริหาร ในสังคมที่ ยกยอปอปั้นประจบสพยกยอปอปั้น สังคมแบบนี้ เป็นสังคมที่ขาดความเป็นธรรม อาตมาจึงมองจึงอยากจะบอกว่าที่มองเห็นเห็นก็คืออะไรฮะ ยกมือไหว้ ได้ดีกว่าได้ดีไวกว่าลงมือทำท่านว่าจริงไม่จริง ท่านผู้ชมลองคิดดูสิว่าจริงหรือไม่จริง ในสังคมที่ มีผู้บริหารที่ชอบประจบสพร ประจบประแจง ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายเออฉันทำนี่ทำได้ไหมได้ครับพี่ เออฉันทำเนี่ยดีไหมดีครับผมดีครับผมดีครับผมดีอย่างนั้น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  ไอ้ที่เราทำเนี่ยเหมาะสมเหมาะสมครับนาย นี่เพื่อมือที่ไหว้ แล้วนะไหว้อย่างนี้ คนที่หลงระเริง ใน อำนาจในยศศักดิ์ว่าเมื่อเขาไหว้แล้ว ก็มักจะนิยมชมชื่น กับบุคคลที่ไหว้ตน ยกย่องชมเชยตน แต่ไอ้พวกที่ลงมือทำล่ะท่าน ไม่มีเวลาไหว้ ไม่ได้ประจบสอพรอ ก็ต้องทำกรรมไปท่าน คนพวกนี้จะไม่ถูกมองเห็นผลงาน และเมื่อเวลาให้ผลงานนั้น ว่า ไอ้พวกยกมือไหว้ ได้ดีกว่าไอ้พวกที่ลงมือทำ แล้วถามว่าองค์กรนั้นๆจะดำรงอยู่ได้อย่างไร มันจึงมีเพื่อสอพอกันกรอครู ไปไหนก็ไปต้อนรับพอเห็นหน้าเห็นตากันคราวนี้เพื่อเราเห็นหน้าเห็นหน้าเพื่อนนี้เคารพเรารู้ไหมเขาทิ้งงานมันยังไง รู้ว่าเขาละเลยหน้าที่มาอย่างไร มาเพื่อการนี้ไปไหนมาไหนผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราจะในองค์กรไหนก็แล้วแต่เพลาๆกันสักทีเถอะ ถ้าไม่ใช่งานราชการที่มันเกี่ยวข้องกับความจำเป็นนะฮะ อย่าทำอย่างนั้นเลยและคนที่ถูกไหว้ ก็อย่าได้ไปชื่นใจเพราะเบื้องหลังการไหว้นั้นเราเคยสอพลออย่างนั้นมาแล้ว เราด่าเขามาแล้วเมื่อเรายังอายุยังน้อยๆอยู่เมื่อตำแหน่งยังน้อยๆอยู่ เขาก็ด่าเรา เมื่อเราตำแหน่งใหญ่ๆคิดสองอย่างนี้เหมือนกันแล้ว สังคมจะเป็นธรรมขึ้น
จากความเชื่อที่ว่าความจริงใจจะทำให้ประชาชนของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่จึง